อย่าทำสำหรับวันนี้ทีมงานจะพาท่านผู้ชมไปดูการจราจรกันที่ถนนรัชดาภิเษกตัดกับแยกประชานุกูลมุ่งหน้าถนนวิภาวดีซึ่งบริเวณนี้ในช่วงเวลาเร่งด่วนทั้งเช้าและเย็น จะมีรถจำนวนมาก สำหรับคนที่เข้าแถวก็เข้ากันไปแต่คนที่เป็นจอมปาดจอมแทรกก็ไม่ได้มีความเกรงใจคันหลังกันเลย ดูเอาเถอะครับทุกวันนี้มารยาทของสังคมไทยเริ่มหดหายไปหมดแล้วครับ ดูจากการใช้รถใช้ถนนที่ชอบเอาเปรียบผู้อื่น บางคันทำท่าเหมือนว่าจะเลี้ยวซ้ายเข้าถนนประชาชื่นแต่พอถึงเชิงสะพานกลับมาเบียดขวาขึ้นสะพาน แทรกกันแบบว่าไม่อายไม่มีมารยาทในการใช้รถใช้ถนนเอาเสียเลย ที่เห็นอยู่นี้เป็นจำพวกที่ไม่มีจิตสำนึกอ่านกฎระเบียบจราจรไม่ออกชอบปาดเบียดแซงรอแทรกและแซงคิวใช้ความสามารถเฉพาะตัวในทางที่ผิดๆที่ไม่น่าลอกเลียนแบบเอาเสียเลย ก็ไม่รู้ว่าจะรีบไปไหนคนอื่นเขาก็มาตามคิวแต่ดันมาทำกันแบบนี้ ช่วยกันดูเอาเถอะครับคนส่วนใหญ่เขาต่อแถวกันมาดีๆพี่ๆเขาก็หาช่องหามุมมุดแทรกเข้ามาจนได้เห็นแล้วอายแทนจนเราต้องหยุดให้ท่านแทรกเข้ามาจนได้ หวังว่าคงไม่มีลูกหลานนั่งมาด้วยเดี๋ยวเด็กๆจะซึมซับเอาอย่างที่ไม่ดีแบบนี้ติดตัวไปเป็นห่วงอนาคตของชาติจริงๆครับรักระเบียบมีวินัยประเทศไทยเจริญ ท่านสามารถร้องเรียนผู้ทำผิดได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 0918062404 หรือที่อีเมลอย่าทำ .tnn24@gmail.com และที่ Facebook / อย่าทำ TNN24